จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่ 211 บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น หากเจ้าแพ้แล้ว เจ้าจะเกลียดข้าหรือไม่ หลัวซิวถาม มีใดต้องเกลียด ไม่เกลียด ถ้าแพ้ก็พูดได้เพียงว่าพละกำลังของข้าสู้เจ้าไม่ได้ นั่นก็สมควรแล้ว ตอนนี้หลัวซิวมองหลันหลันเป็นเพื่อนของเขาเอง ทว่าหลันหลันก็ได้เช่นกัน ได้สู้กับเพื่อนของตัวเองอย่างมีความสุขสักครั้ง นี่มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเกิดได้ขึ้นได้ยาก เพื่อไม่ให้หลงเหลือความเสียใจหลัวซิวกับหลันหลันตัดสินว่าตอนประลองจะไม่ยอมอ่อนข้อให้เพียงเพราะความเป็นเพื่อน เนื่องจากพวกเขาคิดว่า นี่ถือว่าเป็นการดูหมิ่นเพื่อนอย่างหนึ่ง หลัวซิว ไม่มีความเข้าใจต่อหลันหลันมากนัก รู้เพียงแต่ว่านางว่องไวมาก ทั้งความสามารถในการหลบซ่อนยังแข็งแกร่งมากอีกด้วย หวังเฉวียนแทบจะทนไม่ไหวที่เห็นหลัวซิวกับหลันหลันต่อสู้กันจนบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย หากเป็นเช่นนี้ ลูกศิษย์คนโตของเขาก็จะยิ่งมีความมั่นใจที่จะได้รางวัลที่หนึ่งมากขึ้นและได้รับรางวัลลึกลับนั่น เริ่มได้หวังเฉวียนตะโกนลั่น ทันทีที่พูด คนที่นั่งอยู่รอบๆบริเวณแท่นประลอง ก็สัมผัสถึงพลังงานที่ค่อนข้างแปลกประหลาดอย่างหนึ่ง เห็นร่างกายของลันลัน มีแสงสีฟ้าเป็นประกายออกมาแวบหนึ่งจากนั้นก็หายแวบไปทันที ซ่อนตัวแล้ว เหมือนว่านี่จะเป็นความสามารถ และพรสวรรค์ที่มีเฉพาะเผ่าโลหิตสีคราม ทุกคนมีพรสวรรค์ที่ไม่เหมือนกัน โอคมิงกล่าวอย่างตกตะลึง ด้านบนแท่นประลอง มีเพียงหลัวซิวที่ยืนอยู่ แต่ว่าหลัวซิวก็เหงื่อแตกเต็มหน้าผากเช่นกัน เนื่องจากเขาสัมผัสไม่ได้ถึงการมีอยู่ของลันลัน แม้แต่หลงสวีก็สัมผัสไม่ได้เช่นกันราวกับว่าลันลันได้หายไปจากแท่นประลองแล้วอย่างนั้น ในฐานะที่หวังจีเหวินผู้ตัดสิน และเป็นผู้อาวุโสแห่งตำหนักเทพยุทธ หลายคนก็มีสีหน้าที่เต็มไปด้วยความตกใจเช่นกัน แต่ว่าเขาก็มั่นใจว่าลันลันยังไม่ได้ออกไปจากแท่นประลอง เนื่องจากแท่นประลองนี้ปกคลุมไปด้วยค่ายกลมากมาย หากมีคนออกไปแล้วก็พวกเขาสามารถรับรู้ได้จากค่ายกลนั้น เสวียนเบรนนี่คือความสามารถพรสวรรค์ของเผ่าโลหิตสีคราม เจ้าจัดการนั่งได้หรือไม่ หวังเสวียนถามเสียงเบา ชายหนุ่มรูปร่างผอมสูงที่ยืนแข็งที่อยู่ด้านหลังหวังเสวียนปรากฏศพ กล่าวอย่างเย็นชาได้ ทันใดนั้น ลันลันก็ส่งเสียงหัวเราะที่เย้ายวนออกมา หลัวซิวรู้สึกปวดแสบปวดร้อนขึ้นมาที่บริเวณแผ่นหลังทันที ร่างกายของเขาได้รับการกระแทกที่ค่อนข้างรวดเร็วและรุนแรง ทำให้ร่างกายเขาถึงกับลอยกระเด็น หลัวซิวรีบทรงตัวทันที เพื่อไม่ให้ตัวเองต้องตกเวทีไม่อย่างนั้นหากเขาโดนลันลันโจมตีอีกทีมีหวังต้องตกเวทีจริงๆ การตกเวทีประลองเรียกว่าแพ้การแข่งขัน แม้แต่นางที่โจมตีก็ยังสัมผัสไม่ได้ยายหนูที่ซ่อนทุกอย่างเอาไว้อย่างมิดชิดเลย หลงซิวลี่ ค่อนข้างที่จะหนักใจ นี่เป็นครั้งแรกที่นางเจอเข้ากับสถานการณ์เช่นนี้ หลัวซิวรีบกลับมายืนอยู่กลางแท่นประลอง เขาพยายามที่จะยืดเวลาให้ถึงที่สุด เพื่อคิดหาทางจัดการกับลาลัน แต่เขาก็ยังอยู่ได้ไม่นานนัก ใบหน้าของเขาก็ถูกหมัดกระแทกเข้าใส่ พลังงานนั้นไม่ใช่ไฟแต่กลับเป็นความร้อนอย่างหนึ่งที่ยากอธิบายได้ ทำให้เขารู้สึกปวดแสบร้อนราวกับโดนไฟไหม้ มีรอยฟกช้ำปรากฏอยู่ที่ใบหน้าของหลัวซิว ร่างกายเขาแข็งแกร่งขนาดไหนยังกลายเป็นเช่นนี้เห็นได้ว่าการโจมตีของลาลันน่ากลัวมากแค่ไหน เมื่อพวกแข็งแกร่งแดนที่ผ่านมากมายคิดว่าศัตรูของตนสามารถหลบซ่อนตัวได้อีกทั้งยังไร้ซุ้มเสียง สันหลังของเขาก็รู้สึกเย็นวาบมาทันที คนที่มีความสวรรค์มีพรสวรรค์อย่างลันลัน จะต้องกลายเป็นนักฆ่าชั้นยอดอย่างแน่นอน พละกำลังของลันลันแค่แดนวิญญาณยุทธเท่านั้น แม้แต่แดนนิพพานก็ยังสัมผัสถึงการมีอยู่ของนางไม่ได้เห็นได้ชัดว่าพรสวรรค์ข้อนี้ของนางเก่งกาจมาก ลองใช้ดวงตาทะลุใจมารแต่ไม่ต้องไปลำแสงมารเพียงลำแสงอยู่เพียงในดวงตา ก็จะเห็นหัวใจของอีกฝ่ายผ่านการมองเช่นนี้ ไปโยโย่กล่าว ตอนที่ใช้ดวงตาทะลุใจมารจิตอย่างรู้จะหลอมรวมเข้ากับปราณแท้โดยใช้วิชา ดวงชะตาลึกลับจะนำพลังมารวมไว้ที่ดวงตา ทำให้สามารถมองเห็นหัวใจของอีกฝ่ายด้วย จากนั้นจึงปล่อยลำแสงสองสายออกไป ทะลุหัวใจของศัตรูได้ สามารถทำให้ศัตรูได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัส ฮวาเฉิงเย่กับหลิวหมิงเอ๋อ ที่ยืนดูอยู่ด้านบนของหอห่างออกไป ที่นี่คือสถานที่ที่ตำหนักเทพยุทธจัดเตรียมเอาไว้ให้ผู้แข็งแกร่งที่ร่วมชมการประลองยุทธ หลิวหมิงเอ๋อมองหน้าฮวาเฉิงเย่แป๊บหนึ่งฮวาเฉิงเย่ทำได้เพียงส่ายหน้าไปมา สัมผัสไม่ได้ ดูเหมือน การประลองครั้งนี้เจ้าเด็กแสบนั่นถึงเข้าลำบากเสียแล้ว หลัวซิวถูกโจมตีอีกครั้ง นั่นคือการโจมตีมาจากทั่วสารทิศ ลั่นลั่นใช้การเคลื่อนไหวที่ว่องไว ปรากฏตัวไปมาที่รอบตัวของหลัวซิวแล้วทั้งเตะทั้งต่อยใส่หลัวซิว น้องหลันเจ้าโหดเหี้ยมจริงๆหลัวซิวเช็ดคราบเลือดที่มุมปากข้าอายุมากกว่าเจ้าเจ้าเรียกเขาว่าพี่หลันหลันหลันกล่าวมายังไม่ค่อยจะพอใจนักพร้อมกับโจมตีหลัวซิวอย่างบ้าคลั่งต่อไป พลังการโจมตีคือค่อนข้างรุนแรงแต่กลับสัมผัสไม่ได้ถึงคลื่นพลังใดๆ นี่จะเป็นจุดที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากรู้สึกหวาดกลัว เมื่อเราคิดว่าตัวเองกำลังกินข้าว และมีคนไร้รูปร่างคนหนึ่งโจมตีด้วยบนท่าที่ค่อนข้างร้ายกาจหากไม่ตายก็คงต้องมีบาดเจ็บสาหัสเป็นแน่ หลัวซิวอาศัยเกราะตาข่ายวัชระเต่าทมิฬยืนหยัดมาได้นานเพียงนี้ โดยที่ไม่ถูกโจมตีตกเวทีก็นับว่าเก่งกาจมากแล้ว หลังจากปรับตัวอยู่ชั่วขณะหลัวซิวสามารถรวบรวมลำแสงมารจากดวงตาทะลุใจมารมาไว้ในดวงตาของตัวเองได้ เพียงพริบตาเดียว ดวงตาเขาก็เปล่งแสงสีแดงโลหิต ดวงตาของหลัวซิวยามนี้เหมือนกับดั่งอัญมณีสีเลือดดูแปลกประหลาดและน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก เมื่อทุกคนเห็นดวงตาแดงฉานราวกับปีศาจของหลัวซิว ต่างก็พากันตกตะลึงเพราะแสงสีแดงอันงดงามแต่กลับดูน่าขนลุกดูชั่วร้ายอย่างยิ่งทว่า กลับไม่มีพลังปราณใดๆแผ่กระจายออกมาเลย ในไม่ช้าหลัวซิวก็มองเห็นหัวใจดวงหนึ่งเต้นอยู่ตรงหน้า ด้วยตำแหน่งของหัวใจนั้นเขาจำลองร่างกายของอุรันขึ้นมาในห้วงจินตนาการ ช่างเป็นคนที่รวดเร็วมาก หลัวซิวมองเห็นดวงใจนั้นเคลื่อนไหวเข้ามาตนเองอย่างรวดเร็วจึงเบี่ยงตัวหลบแต่ถึงกระนั้นหมัดก็ยังเฉียดแก้มเข้าไป ลันลันเองก็ถึงกับผงะไปชั่วครู่ พระนางรู้สึกเหมือนกับว่าหลัวซิวจะหลบหมัดของนางได้ ข้าเห็นเจ้าแล้ว หลัวซิวหัวเราะเย้ยหยันทันที เวทีประลองพลันสั่นไหวเห็นเพียงหลัวซิวยกกำปั้นขึ้นสองข้าง แสงสีขาวเรื่อส่องประกายนั่นคือพลังมังกร ที่แม้แต่คนได้ยินชื่อยังรู้สึกหวาดกลัว หลัวซิว ใช้พลังที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาตั้งแต่เริ่มต้น สามารถเห็นได้ว่าเขาให้ความสำคัญกับการประลองครั้งนี้มากเพียงใด เมื่อเห็นหัวใจที่กำลังเต้นอยู่ตรงนั้น เคลื่อนไหวเข้าหาเขาอย่างรวดเร็วอีกครั้ง หลัวซิวก็เตรียมพร้อมอยู่แล้วพันแผดเสียงดังลั่น ทันใดนั้นเถาวัลย์วารีขนาดใหญ่สายหนึ่งพุ่งออกมาพื้นดินราวกับลมแสงและพันธการร่างของลันลันไว้แน่น ลันลันเอง คิดว่าก่อนหน้านี้หลัวซิวจะหลอกของนาง ทว่าเมื่อนางพบว่าตัวเองถูกเถาวัลย์พันธนาการก็ยิ่งตกใจคาดไม่ถึงว่าจะมีผู้คนสามารถระบุตำแหน่งของนางได้อย่างแม่นยำถึงเพียงนี้ นางยอมรับว่าเป็นเพราะดวงตาที่เปลี่ยนเป็นสีแดงของหลัวซิวนั่นเอง จุดที่เถาวัลย์วารีพุ่งขึ้นมานั้น ทำให้ทุกคนต่างพากันจับจ้อง เมื่อเห็นช่องว่างตรงกลางของเถาวัลย์วารี ผู้คนก็เข้าใจทันทีว่าลันลันถูกหลัวซิวจับตัวได้แล้ว เมื่อแสงสีครามพุ่งออกจากกึ่งกลางเถาวัลย์วารี และเถาวัลย์วารีก็ขยายตัวอย่างช้าๆราวกับว่ากำลังจะระเบิดอย่างไรอย่างนั้น หลัวซิว ต้องการเวลาไม่มากขอแค่ชั่วพริบตาเดียว เขาสามารถปลดปล่อยพลังที่แข็งแกร่งที่สุดเขาออกมาและโจมตีใส่ร่างของคู่ต่อสู้ได้ในทันที ลันลัน ที่กำลังดิ้นรนออกจากพันธนาการของเถาวัลย์วารี นางสัมผัสได้ถึงสายลมอ่อนพัดผ่านมา ในใจผัดสะบัดเบาๆจากนั้นหมัดของหลัวซิวก็เปลี่ยนด้วยพลังมังกรอันน่าสะพรึงกลัวก็พุ่งเข้ามา หลัวซิวอาศัยตำแหน่งหัวใจที่เขามองเห็นเป็นหลักในการตัดสินตำแหน่งศีรษะของลันลัน แล้วปล่อยหมัดทั้งสองข้างปะทะเข้ากับศีรษะของลันลัน หมัดอันรุนแรง และเหี้ยมโหดพุ่งใส่ลันลันเป็นร้อยหมัดในชั่วพริบตาเดียว ผู้คน ได้ยินเพียงเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดของหญิงสาวดังขึ้น เมื่อฟังแล้วรู้สึกสงสารยิ่งนัก แสงสีครามสว่างวาบขึ้นทักษะล่องหนของลันลันก็หมดฤทธิ์ลง บนใบหน้าของเล็กๆของนางเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำดำเขียว ดวงตากลมโตเปื้อนหยาดน้ำตา ท่าทางน่าสงสารเช่นนั้น ทำให้ผู้คนอดไม่ได้ที่จะด่าหลัวซิวว่าลงมืออย่างเหี้ยมโหดจนเกินไป เจ้าสารเลวเสียงแหลมคมของลันลันดังขึ้น ทวันวารีที่พันธนาการร่างของนางสลายกลายเป็นไอน้ำ เห็นเพียงนางใช้หมัดหยกคู่หนึ่งเผชิญหน้ากับหมัดที่อัดแน่นด้วยพลังมังกรของหลัวซิว เมื่อหมัดทั้งสองปะทะกัน เสียงระเบิดก็ดังขึ้นกึกก้อง ชั่วพริบตาแห่งการปะทะ พลังปราณสายหนึ่งพุ่งทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้าที่กับทะลวงผ่านค่ายกลนั้นแล้วขึ้นไปถึงเบื้องบนผ่านเมฆหมอกนาทีระทึกในท้องฟ้าจนแยกออกเป็นสองฟากหลัวซิว ถูกพลังลี้ลับปะทะจนถอยร่นลันลันเองก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันนักริมฝีปากเล็กของนางเปื้อนไปด้วยเลือดนางเพิ่งกระอักเลือดออกมาเมื่อสักครู่ขณะนี้กำลังฟุบอยู่ที่ริมขอบเวทีประลอง หลัวซิวลูบหมัด ผางด้วยฝีเท้าเข้าหาลันลัน บัดนี้เขาเพิ่งรู้ว่าเมื่อลันลัน อยู่ในสถานะล่องหน พลังโจมตีและพลังป้องกันจะลดลงครึ่งหนึ่ง เมื่อครู่ลันลันถูกพลังมังกรของเขาโจมตีอย่างหนักและบาดเจ็บอยู่ไม่น้อยเลยไม่ต้องเอ่ยถึงพลังมังกรเลย เพราะหลัวซิวใช้ปราณแท้ฟ้าดินโจมตีพละกำลังก็น่าสะพรึงกลัวยิ่งนักหมัดเมื่อครู่ของลันลัน แม้ทำหลัวซิวบาดเจ็บได้แต่ตัวเองกลับบาดเจ็บหนักยิ่งกว่าเพราะหมัดของนางมีพลังมหาศาลแต่กลับถูกพลังมังกรสะท้อนกลับมามากกว่าครึ่ง ทำให้นางรับแรงโจมตีมากกว่า2 เท่า บัดนี้นางแอบเสียดายที่ตนเองใช้พรสวรรค์ล่องหนไม่อย่างนั้นหากประจันหน้ากับหลัวซิวโดยตรงไม่แน่ว่าอาจมีโอกาสชนะสูงมากเลยทีเดียว แน่นอน หากไม่ใช่ว่าพ่อหลัวซิวสามารถมองเห็นหัวใจของนางได้อย่างนี้ ไม่รู้ว่าหลัวซิวจะถูกนางทรมานจนกลายเป็นเช่นไร พละกำลังของลันลันไม่ได้อ่อนแอเพียงแต่นางประเมินหลัวซิวต่ำเกินไป นางคาดไม่ถึงว่าหลัวซิวจะสามารถมองทะลุวิชาร่องหนของนางได้ ลันลัน พยายามเงยหน้าขึ้นอย่างยากลำบาก ใบหน้าเล็กๆที่เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำปรากฏความคับข้องใจนางเม้มริมฝีปาก มองที่กำลังเดินเข้ามาอย่างหมดหนทางน้องลัน ขออภัยด้วย <laughs> หลัวซิวหัวเราะดังลั่น และฟาดฝ่ามือใส่ลันลันที่ฟุบอยู่บนพื้นทันใดนั้นลมบ้าคลั่งพลันพัดเข้ามากวาดร่างบอบบางอันไร้เรี่ยวแรงของลันลันจนนางปลิวตกจากเวที หลังจากลันลันตกจากเวทีก็หมายความว่าหลัวซิวได้รับชัยชนะ การพลิกสถานการณ์อย่างกระทันหันนั้นของหลัวซิว ทำให้ทุกคนต่างคาดไม่ถึงแต่เริ่มแรก ทุกคนยังไม่ตกอยู่ในความหวาดน่ากลัวของวิชาล่องหนของลันลัน แต่หลัวซิวกลับทำลายวิชาพรสวรรค์ของลันลันลงอย่างรวดเร็ว และเอาชนะนางได้ในที่สุด แม้ว่าลันลันจะพ่ายแพ้ แต่บางคนก็ยังรู้สึกหวาดกลัวต่อลันลันอย่างน่าประหลาด เพราะโลซิวสามารถรับมือกับวิชาร่องหนของนางได้ แต่คนส่วนใหญ่ที่นี่ที่อยู่ที่นี่แม้กระทั่งผู้ที่อยู่ในแดนนิพพานเหล่านั้นไม่สามารถทำได้ ขณะนี้พวกเขากลับนึกถึงทักษะวิชาตาแดงนั้นของโลซิว โลซิวมองเห็นลันลันด้วยวิธีการใด ผู้อาวุโสคนหนึ่งประกาศชัยชนะของโลซิว ต่อจากนั้นจะเป็นการประลองระหว่างม่อเทียนและซุนเซียสุเลิน ไม่ว่าฝ่ายใดจะชนะสุดท้ายก็ต้องมาเผชิญหน้ากับโลซิว ดังนี้ตอนนี้ทุกคนต่างก็อยากเห็นศักยภาพของทั้งสองคนนั้นเป็นอย่างไร หลัวซิวอุ้มลันลันมายังอาคารหนึ่งที่กูตงเฉินและอู่เขมิงพักอยู่ จากนั้นเขาป้อนเห็ดหลินจินรกคำเล็กๆให้กับนาง พร้อมกับทายาน้ำที่สกัดจากเห็ดหลินจินรกลงบนใบหน้าของนาง เพื่อให้นางฟื้นตัวได้เร็วขึ้น ฮะคืนให้เจ้า ลันลัน ยื่นถุงเก็บของใบหนึ่งให้กับหลัวซิว เพียงเหลือบมองก็รู้ดีว่าข้างในนั้นคือหัวใจปีศาจเหล่านั้น เพราะพวกเขาไว้ใจซึ่งกันและกันอย่างยิ่ง ดังนั้นจึงปฏิบัติต่ออีกฝ่ายราวกับเป็นสหายสนิทของตน หลัวซิว รับหัวใจปีศาจเหล่านั้นมาพลางเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่าน้องหลัน เจ้าไม่รังเกียจข้าจริงๆใช่หรือไม่ ลันลันกล่าวเบาๆที่ข้าแพ้ขอเจ้าไม่ใช่เพราะศักยภาพของข้าด้วยขอเจ้า เพียงแต่ข้าไม่คาดคิดว่าเจ้าจะมองทะลุวิชาร่องหนของข้าได้ เจ้าก็บาดเจ็บเช่นกันรีบรักษาตัวเถิด หลัวซิวยิ้ม พางกลืนผงหยกขาวไปหลายกล่อง เขาบำเพ็ญจนเป็นกายาทองปราบมาร อีกทั้งร่างกายยังเป็นกายอมตะขั้น13ความเร็วในการฟื้นตัวยิ่งรวดเร็วอย่างยิ่ง กลืนผงหยกขาวเพียงน้อยก็หายดีแล้ว ขณะนี้ลันลัน ไม่มีอารมณ์ชมการประลองแล้วเพราะนางพ่ายแพ้อย่างน่าอนาถ และแพ้ด้วยความไม่ยินยอม นางจะออกจากตำหนักเทพยุทธ แต่ให้คำมั่นสัญญากับฤาษีว่าจะกลับมาชมการแข่งขันรอบสุดท้าย ศิษย์เอกของหวังเฉวียนขึ้นเวทีแล้ว ซุนเสวียเรินแต่งกายหรูหราอย่างมาก แต่ว่าเมื่อมองดูแล้วกลับเหมือนซากศพที่แต่งกายงดงาม ใบหน้าซีดขาวและแข็งทื่อ แววตาเย็นเยือก ทำให้ผู้คนที่ได้เห็นรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อย อย่างนี้หลัวซิวสงสัยว่า ซุนเสวียอี้ คงจะฝึกฝนวรยุทธ์บางอย่างจนทำให้ขากายสภาพเป็นเช่นนี้ ม่อเทียนเองก็ขึ้นเวทีแล้วเช่นกัน คนจำนวนมากไม่รู้ถึงฐานะของม่อเทียนแต่หลัวซิวกลับรู้คนพนั้นมาจากหมู่บ้านนักยุทธเขาจึงสามารถมาถึงจุดนี้ได้แสดงว่าพลังฝีมือนั้นย่อมไม่ธรรมดาเลย เขาสามารถสังหารลูกศิษย์ของหลงเฉวียนอีกทั้งยังกล้าโอ้อวดฝีมือต่อหน้าหวังเฉวียนทั้งหมดเป็นเพราะเบื้องหลังของเขา มีหมู่บ้านนักยุทธคอยหนุนหลังอยู่ จิตยุทธของซุนเสรินเป็นเช่นไรกันโอ้คือมันก็อยากรู้อย่างมาก เขารู้จักลูกศิษย์ของหมู่บ้านนักยุทธของตนเองดี คนที่สามารถทำให้ม่อเทียนไม่มีโอกาสชนะได้เลยนั้น พละกำลังต้องแข็งแกร่งมากเป็นแน่ หลัวซิวยืนอยู่ข้างกู่ตงเฉินและพวกเขาต่างก็จ้องมองรายละเอียดแดนจิตยุทธของแดนฝึกตนขั้นสูงสุดก็คือการบ่มเพาะจิตยุทธฟ้ากำเนิด หรือประสานจิตยุทธกับวิชายุทธได้ จิตยุทธฟ้ากำเนิดหรือเรียกอีกอย่างว่าจิตยุทธโดยกำเนิด เป็นสิ่งที่นักยุทธสามารถบ่มเพาะได้ตนเอง ส่วนจิตยุทธที่ได้รับการหลอมรวมเรียกว่าจิตยุทธฟ้าประทาน อย่างเช่นจิตยุทธเพลิงที่โรซิลเคยได้เมื่อก่อนหน้านี้ นั่นเป็นหนึ่งในจิตยุทธฟ้าประทาน จิตยุทธฟ้าประทานบางชนิดก็ทรงพลังมาก จิตยุทธประเภทนี้มีค่าและแข็งแกร่งไม่ต่างจากจิตเพลิง ในขณะที่โรซิลสังเกตวังเฉวียน เห็นเพียงใบหน้าของวังเฉวียนเต็มไปด้วยความอำมหิต หมัดทั้งสองข้างเขากำแน่น มองแวบเดียวก็รู้ทันทีว่า เขาต้องสั่งให้ซุนเสวียเรินสังหารม่อเทียนไปแน่ หวังเฉวียนสูญเสียศิษย์ไปถึง3 คน เขาทำได้เพียงแต่แค่เก็บความแค้นไว้ในใจ ถ้าเขามีโอกาสย่อมต้องล้างแค้นอย่างแน่นอน เมื่อหม่อเทียนยอมรับต่อหน้าผู้คนมากมายว่าสังหารลูกศิษย์ของเขา เขากลับไม่สามารถทำอะไรได้เลย สิ่งนี้ทำให้เจ้าตำหนักแห่งตำหนักเทพยุทธผู้สง่างามอย่างเขารู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมาก เริ่มประลองได้ หวังเฉวียนตะโกนด้วยเสียงเย็นชา การประลองเริ่มต้นขึ้นแล้ว ม่อเทียนเดินไปเดินมาอยู่บริเวณขอบเวทีประลอง เพียงก็มองก็รู้ว่าเขาพร้อมจะกระโดดลงจากเวทีเพื่อยอมแพ้ได้ทุกเมื่อ ส่วนเสวียเรินก็มองออกถึงเจตนาของม่อเทียน หวังเฉวียนต้องการให้เขาสังหารม่อเทียนดังนั้น เขาไม่สามารถปล่อยม่อเทียนยอมแพ้ได้ ม่อเทียน ไม่ได้โจมตีและไม่กล้าเข้าใกล้ซุนเสวียเริน เมื่อผู้คนเห็นดังนั้นก็ส่งเสียงหัวเราะ ทว่าม่อเทียนไม่ได้ใส่ใจสิ่งเหล่านี้เลย เขารู้ตนเองไม่อาจสามารถเอาชนะซุนเสวียนเรินได้ ทำได้เพียงปล่อยให้หลัวซิวจัดการแทนเท่านั้น ฮึ ซุนเสวียนเริน แค่เสียงว่าเบาแต่ว่าเสียงเขากลับทำให้คนรู้สึกหวาดผวา ยังไม่อาจอธิบายถึงสาเหตุได้ เห็นเพียงใต้ฝ่าเท้าของเขาปรากฏเงามืดก้อนหนึ่งขึ้น เงามืดก้อนนั้นหมุนวนอย่างรวดเร็วใต้ฝ่าเท้าของเขา เหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เห็นเพียงม่อเทียนที่ยืนอยู่ขอบเวทีกำลังถูกดูดเข้าไปอย่างช้าๆตามการหมุนของเงามืดใต้เท้าของซุนเสวียนเริน ไม่ว่าม่อเทียนจะก้าวถอยหลังหรือกระโดดถอยหลังอย่างไรก็ล้วนไม่เป็นผล เขาถูกซุนเสวียนเรินดูดเข้าไปทีละน้อย จงมารับความตายไปเสียซุนเสวียนเรินตะโกนด้วยเสียงแข็งกร้าว เห็นเพียงเขายื่นมือซ้ายออกไปแค่นั้นก็พ่นปราณทมิฬหนาทึบออกมา นี่คือวิถีเต๋าที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตายและเลือด เมื่อคนรอบเวทีประลองสัมผัสได้ถึง ต่างก็รู้ได้ว่าตัวกำลังจะตายอย่างไรอย่างนั้น แขนซ้ายของซุนเสวียนเล่นสั่นสะท้าน ปราณทมิฬทลายไป เหตุทำผู้คนขนหัวลุกพลันปรากฏขึ้น เมื่อแขนซ้ายของเสวียนเล่นเริ่มกลายเป็นกระดูกสีขาว โครงกระดูกหนาแน่นแกร่งราวกับปีศาจยักษ์ ส่วนฝ่ามือของเขากลายเป็นกรงเล็บกระดูกขนาดใหญ่ที่ทรงพลัง ปลายเล็บแหลมคมอย่างยิ่งปลดปล่อยปราณทมิฬชั่วร้ายออกมาอย่างน่าสยดสยอง ชั่วขณะนั้น ทุกสายตาตกตะลึง ต่างพากันหายใจ มองกรงเล็บกระดูกขาวขนาดยักษ์ที่น่าสะพรึงกลัวพุ่งใส่ศีรษะของมอเทียน หลัวซิวเองก็เบิกตากว้างมองดูจิตอย่างรู้เขาแข็งแกร่งมาก สามารถสัมผัสได้ถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่แฝงอยู่บนกรงเล็บนั้น นี่คือจิตฟ้าประธานที่สุดวิเริ่นหลอมรวมเข้าบนแขนนั่นหรือ ม่อเทียนเคยปะมือกับซุนสุเบเรินในเขตมิติลึกลับปีศาจมาแล้ว ตอนนั้นเขารู้ว่าแขนของซุนสุเบเรินน่ากลัวมาก ตอนนี้เขาเห็นรูปลักษณ์ที่แท้จริงของแขนนั้นแล้ว จิตนุชเช่นนี้ให้ความรู้สึกเหมือนกับปีศาจกรงเล็บกระดูกสีขาวขนาดยักษ์ทั้งยังแผ่ซ่านไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตาย ทว่าสิ่งนี้เหมาะสมกับซุนเสวียนเรินยิ่งนัก ม่อเทียนไม่กล้าแตะต้องกรงเล็บกระดูกนั้น เพราะสัญชาตญาณเขาบอกว่าหากสัมผัสกรงเล็บกระดูกยักษ์ไม่แน่ว่าอาจจะตายได้ทันที ขณะนี้เขาดูเหมือนคนที่กำลังดิ้นรนอยู่บนเส้นแบ่งระหว่างความเป็นและความตาย เมื่อเห็นกรงเล็บกระดูกยักษ์พุ่งเข้ามา ม่อเทียนก็คำรามเสียงดังลั่น ร่างกายระเบิดแสงสีขาวเจิดจ้าก่อตัวเป็นสิ่งคุ้มกันอยู่เบื้องหน้าส่วนสิเวเลนเสียยิ้มไม่ได้แข็งทื่อกรงเล็บพุ่งเข้าตะปบม่อเทียนอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะถูกแสงเกราะสีขาวขวางกั้นไว้ แต่ยามที่กรงเล็บแทงทะลุเข้าไปกลับไม่รับการสกัดกั้นแม้แต่น้อย ม่อเทียนถูกดูดเข้าไปในวังวนสีดำใต้เท้าของสุดเล่นอย่างต่อเนื่อง ไม่สามารถหลบเลี่ยงได้เลย เคล็ดวิชาประหลาดเช่นนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน วังวนมรณะ เป็นหนึ่งในวิชามาร ข้าไปถึงแล้วว่าลูกศิษย์ของวังชีวิตจะก้าวเข้าสู่วิถีมาร แต่ยุคโบราณนะ มีผู้แข็งแกร่งวิถีธรรม จำนวนไม่น้อยที่ฝึกฝนวิถีมาร ซึ่งไม่ถือว่าเป็นข้อห้าม เพียงแค่ไม่ทำชั่วทำลายสวรรค์และสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นก็พอ โอเคมีสีหน้าเคร่งเครียด ม่อเทียนเป็นลูกศิษย์หมู่บ้านนักยุทธของเขา มีเสนอเช่นเดียวกับเขาแต่วันนี้กำลังเผชิญอันตราย ปลายของเล็บกระดูกขาวทิ่มแทงใบหน้าของม่อเทียน เพียงแค่สัมผัสผิวหนัง ใบหน้าของม่อเทียนก็เปลี่ยนไปทันทีเขาดูแก่ลงไปมากก่อนหน้านี้เขาเป็นชายหนุ่มแต่ตอนนี้กลับเป็นชายวัยกลางคนในใจของม่อเทียนตกตะลึงเขาแผ่เสียงคำรามลั่นทุกคนเห็นพลังอันคุ้มข้างพวยพุ่งออกจากร่างกายของม่อเทียน จากนั้นเสียงระเบิดดังสนั่น ก่อให้เกิดลมพายุซัดโหมกระหน่ำ แสงสีขาวเจิดจ้าพวยพุ่งออกจากเวทีประลอง ทำให้ทุกคนไม่สามารถมองเห็นสถานการณ์ด้านบนได้ แรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงแผ่ขยายออกมาจากเวทีประลอง ราวกับจะทำให้ลานกว้างทั้งหมดถล่มลงมา เสียงคลืนคืนดังขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย ในไม่ช้า แสงสีขาวก็จางหายไป ผู้คนเห็นเพียง ซุนซิเวลเลนใช้กรงเล็บกระดูกขนาดยักษ์ป้องกันศีรษะเอาไว้ ร่างกายย่อเล็กน้อยผมเผ้ายุ่งเหยิง เสื้อผ้าบนร่างกายของเขาขาดเป็นริ้วๆและมีเลือดซึมออกจากมุมปาก ส่วนโม่เทียนคลานอยู่บนเวทีประลองอย่างช้าๆ เขาคลานมาถึงขอบเวทีแล้วหลังจากที่ซุนซิเวลเลนมองเห็นโม่เทียนก็คลานลงจากเวทีประลองไปแล้ว โม่เทียนยังไม่ตายแต่โอเคมิงกลับทอดถอนหายใจเสียดาย แม้ว่าม่อเทียนจะรักษาชีวิตไว้ได้แต่เขากลับกลายเป็นคนไร้พลังเสียแล้วเขาระเบิดจุดตันเถียนของเขาเองเพื่อปลดปล่อยพลังออกมา หากซูนซิเบเลนไม่ได้ป้องกันในตอนนั้นก็คงจะได้รับบาดเจ็บสาหัสยิ่งกว่านี้ นี่คือวิธีการทำลายพลังบำเพ็ญของตัวเอง เพื่อใช้ความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวจัดเพียงขึ้นจะทำเช่นใดได้ หลัวเสือได้อวกหมิงพุ่งตัวเข้าไปหลัวเสือรีบป้อนเห็ดลินจีนรกชิ้นหนึ่งให้กับม่อเทียน ขณะนั้นม่อเทียนยังไม่หมดสติเขาจับชายเสื้อของหลัวเสืออย่างแรงสหายหลัวต่อไปฝากเจ้าแล้วจะไม่สามารถปล่อยให้ปีศาจร้ายชนิดนี้คว้ารางวัลสุดท้ายไว้ได้อย่างเด็ดขาด ไม่งั้นจะเกิดปัญหาตามมาไม่จบสิ้น เมื่อม่อเทียนกล่าวจบเขาก็หลับตาลงและหมดสติตอนนี้เขาดูแก่ลงมากผมที่ขมับทั้งสองข้างกลายเป็นสีขาวโพลน พลังชีวิตเขาอ่อนแอลงมากกรงเล็บกระดูกยักษ์ของซุนซิเวเลนไม่เพียงแต่ อานุภาพอายุเท่านั้นยังสามารถดูดซับพลังชีวิตได้อีกด้วย เมื่อเห็นกรงเล็บกระดูกยักษ์อันชั่วร้ายของซุนซิเวเลน มหาอำนาจจากทวีปอื่นก็ขมวดคิ้วแน่น พลางเอ่ยวิพากษ์วิจารณ์ การใช้วิชามารอย่างเปิดเผยเช่นนี้ ทำให้ผู้คนรู้สึกขยะแขยงอย่างมาก ขณะนี้ซุนซิเวเลนเหมือนกับมารร้ายจากนรกในสายตาของทุกคน